สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ วันนี้เช้าของวันที่ 25 พฤษภาคม 2567 เนาะ แม่เพ็ญมาทักทายสบายดี FC ทางช่องคือเก่าค่ะ ตอนนี้เช้าๆ ค่ะ ฝนยังตกรินปรอยๆ ตกตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยเนาะค่ะ FC ฝนรินเลยเนาะ 3 มื้อแล้วเนาะ ฝนตกติดต่อกันค่ะ อยู่หน้าบ้านค่ะ แม่เพ็ญเอาบรรยากาศฟ้าครึ้มๆ อากาศเย็นๆ มาฝากเนาะ แล้วก็มื้อนี้จะมีแนวทางฮานอยเนาะ ของสี่เซียนเนาะ ฮานอยของสี่เซียนเด็ดๆ แม่นๆ จากพี่พหัส เซียนเชียงใหม่ เซียนโคราช และเซียนอุดรเนาะ มาฝากมาต้อน FC ทางช่องค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้เป็นจั่งใดกันแน่ค่ะ FC ผู้ใดหมานแน่ขอเสียงแหน่เด้อค่ะเนาะ แต่ว่าแม่เพ็ญก็บ่หมานคือเก่าค่ะ เพราะว่าบ่ได้ซื้อเนาะ ช่วงนี้บ่ค่อยมีดวงค่ะ จับหยิบตัวใดไปซื้อก็บ่ถืกจักเทื่อ ฉุยหน้าฉุยหลังอยู่ ก็เลยหยุดก่อนเนาะ นะคะ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางเนาะค่ะ ของสี่เซียนนี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเนาะ ฝนตกย้อยปอยๆ แต่เช้าเลย ตั้งแต่เมื่อคืนนี้เนาะ ต้นตะกบกะป่งใบหลายละ ฮ่มชุ่มฉ่ำเลย จะได้ตัดกิ่งง่าออกตื่มเนาะ มันปกหลังคาบ้านแล้ว จะได้ขึ้นตัดอยู่ค่ะ เอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะค่ะ FC เอาบรรยากาศเย็นๆ ชุ่มฉ่ำมาฝากแล้วเนาะ ที่หน้าบ้านค่ะ ทางบ้านไผฝนตกนะคะเนาะ อากาศเป็นแบบนี้เนาะ ตอนเที่ยงมาตอนบ่ายมาอากาศจะอ้าวร้อน แต่ตอนคืนตอนเช้าก็บางเทื่อก็ฝนแบบนี้ 3-4 มื้อแล้วเนาะ ก็ให้รักษาสุขภาพกันแหน่เด้อค่ะเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยช่วงนี้ค่ะ ทางบ้านไผเห็ดออกแหน่ค่ะเนาะ ฝากมาให้กินแหน่เด้อ เห็ดเผาะเห็ดละโงกค่ะ <laughs> ทางนี้ยังบ่ได้กินค่ะเนาะ เอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ เอาค่ะ FC มาเบิ่งผลแนวทางลาวพัฒนาของเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะ แล้วค่อยไปเบิ่งผลแนวทางฮานอยกันต่อ แล้วก็ค่อยมาติดตามแนวทางของวันที่ 25 กันต่อเลย เอามื้อวานนี้ค่ะ ผลแนวทางลาวพัฒนา เลขหกตัวได้ออก 039 057 ห้าตัว 39057 เนาะ แล้วก็เลขสี่ตัว 9057 เลขสามตัวบนก็คือ 057 สองตัวบน 57 สองตัวล่าง 90 FC ทางช่องก็เตรียมมาเบิ่งนำกันค่ะว่าผลงานของแต่ละเซียนระหว่างสี่เซียนของอาจารย์ใดเซียนใดเข้าแน่ มาเบิ่งนำกันค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ลาวของพี่พหัสเนาะ ให้มาวิ่งรูด 3 กับ 9 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวรองเนาะค่ะ FC แล้วก็จับคู่ให้เข้าที่ 90 ล่างตรงๆ เนาะค่ะ 90 ล่างตรงๆ ค่ะ ลาวพัฒนาของพี่พหัสเมื่อวานนี้แตกอีกแล้วเนาะ นี่ค่ะ ของพี่พหัสก็เข้าที่ล่างเนาะค่ะ 90 ตรงๆ ค่ะ เตรียมตัวค่ะ มาเบิ่งอาจารย์ต่อไปค่ะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เซียนเชียงใหม่ให้มา 1 กับ 3 เนาะค่ะ 1 กับ 3 บ่มาเนาะค่ะ 39 ไปออกเนาะ ที่ว่า FC คอมเมนต์มาว่า 39 ตรงกันทุกอาจารย์เนาะ ทั้งสี่เซียนเลยเนาะ มาออกทางหน้านี่เนาะ 39 มีอยู่เนาะ แต่ว่า <laughs> ไปอยู่ทางหน้าค่ะ เอา ของเซียนเชียงใหม่หลุดทั้งตัววิ่งตัวรูดและตัวจับคู่เด้อค่ะ งวดนี้เนาะ ลาวพัฒนา ส่วนของเซียนโคราชค่ะ นี่ค่ะ เซียนโคราชให้มาวิ่งรูดบนล่าง 9 เม็ดเดียวนะคะ 9 เม็ดเดียว จับคู่กันเข้าที่ 90 ตรงๆ ค่ะ 90 ตรงๆ เด้อจ้าเนาะ นี่ค่ะ ของเซียนโคราชเข้าที่ 90 ตรงๆ คือกันเนาะ เน้น 9 เม็ดเดียว 9 มาจริงๆ ด้วยเนาะ ค่ะ 90 ล่างค่ะ ของเซียนโคราชก็เข้า 90 ตรงๆ เนาะ ของเซียนโคราชเข้าดีเนาะค่ะ ช่วงนี้เนาะ FC เนาะ บางวดหนึ่งเนาะ แม่นบ่ค่ะ FC ที่ว่าบ่เข้าเนาะ หลังจาก เอา ก็มาต่อที่ของเซียนอุดรนี่ค่ะ เซียนอุดรให้มาวิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 0 นี่มาด้วยกันเลยเนาะค่ะ งวดที่แล้วของเซียนอุดรก็มาด้วยกัน วิ่งรูดของเพิ่นมาทั้งสองตัว สามงวดติดแล้วเนาะค่ะ ของเซียนอุดรค่ะ นี่ค่ะ มานำกันพร้อมเนาะของเพิ่นเนาะ นี่ค่ะ ก็คือ 90 ตรงๆ ล่างของลาวพัฒนาเนาะ นี่ค่ะ ก็สามเซียนทำผลงานออกมาได้ดีแฮงนะเมื่อวานนี้เนาะ เป็นที่ภูมิใจของ FC ทั้งช่องแน่นอนเลยเนาะค่ะ FC เอา ผู้ใดหมานแม่เพ็ญก็ดีใจนำค่ะ งวดหน้าตามต่อขอให้ปังๆ อีกเนาะค่ะ FC อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ ผู้ใดหมานเมื่อวานนี้นะ ได้แล้วเนาะแนวทางลาวพัฒนา เตรียมตัวค่ะ มาต่อที่ผลงานของฮานอยกันต่อค่ะ นอยพิเศษบนเมื่อวานนี้ออกที่ 705 ล่างออก 64 นอยปกติบนออก 098 ล่างออก 88 นอย VIP บนออก 761 ล่างออก 59 เนาะ มาเบิ่งนำกันค่ะ เจ้าแรกก็คือของเซียนโคราชค่ะ เซียนโคราชให้มาฮานอยเมื่อวานนี้ วิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 9 ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวเนาะค่ะ FC แต่เสียดายว่าที่จับคู่เข้าน้อยเดียวค่ะ บนของนอยปกติ 98 ตรงๆ เนาะ ของเซียนโคราช วิ่งรูดเข้าทั้งสองตัว จับคู่เข้าหนึ่งน้อยเนาะค่ะ FC เอา ได้แล้วก็มาต่อที่ของเซียนอุดร เซียนอุดรให้มาวิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 6 ตัววิ่งตัวรูดเข้าตัวรองก็คือ 6 จับคู่เข้าที่ 61 นอย VIP เนาะค่ะ ของเซียนอุดรก็เข้าหนึ่งนอย ส่วนของพี่พหัสเมื่อวานนี้ให้วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 2 2 บ่มาเนาะ มาแค่ 1 1 มาน้อยเดียวก็คือ 61 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะเนาะ ของพี่พหัสจับคู่หลุดเนาะเมื่อวานนี้ แต่ว่าวิ่งรูดมาตัวเน้นของเพิ่นอยู่เนาะ นะคะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 3 ตัววิ่งตัวรูดก็เข้าที่ 1 ตัวเน้น แต่ว่าจับคู่บ่เข้าคือกันเนาะ เอา สองเซียนจับคู่บ่เข้าค่ะ เมื่อวานนี้บ่เป็นหยังค่ะ มื้อนี้มาต่อกันเลยค่ะ มาเอาแนวทางฮานอยของมื้อนี้ต่อกันแก้มือกันเนาะ แก้มือฮานอยค่ะ แต่ว่าเมื่อวานนี้เพิ่นทำนั่นได้ดีมากเนาะ ลาวพัฒนาเนาะ ถือว่าได้ดีหลาย มาต่อแนวทางฮานอยของวันที่ 25 กันเลยค่ะ วันที่ 25 วันนี้เนาะ พฤษภาคม 2567 ตรงกับวันเสาร์ค่ะ มื้อนี้กะแม่เพ็ญได้แนวทางของสี่เซียนมาแล้วเนาะค่ะ เจ้าแรกก็คือของพี่พหัสค่ะ ให้มาวิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 6 ตัววิ่งตัวรูดเน้นไปที่ 9 รอง 6 เนาะ จับคู่ 90 91 93 94 60 61 63 แล้วก็ 64 เน้นไปที่ 90 91 93 94 เด้อค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยวันนี้ของพี่พหัสเนาะ ให้มาวิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 6 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 9 รอง 6 จับคู่ 90 91 93 94 60 61 63 แล้วก็ 64 เด้อจ้ะเนาะ เอา ได้แนวทางฮานอยของพี่พหัสแล้ววันนี้ไปต่อค่ะ ของเซียนโคราชค่ะ เซียนโคราชให้มาฮานอยวันนี้ วิ่งรูดไปที่ 8 กับ 1 ค่ะ FC เซียนโคราชให้วิ่งรูด 8 กับ 1 เนาะ จับคู่ไปที่ 80 81 83 84 10 12 13 แล้วก็ 14 เน้นไปที่ 80 81 83 และ 84 จ้าเนาะ แนวทางฮานอยแม่นๆ วันนี้ของเซียนโคราชวิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 1 แคปหน้าจอไปพร้อมกันเลยเนาะ ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นไปที่ 8 รอง 1 ค่ะ จับคู่ให้ 80 81 แล้วก็ 83 84 10 12 13 และ 14 เน้นไปที่ 80 81 83 และ 84 จ้าเนาะ เอา ได้แล้วค่ะ ของเซียนโคราช เตรียมตัวค่ะ ไปต่อกันค่ะ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เซียนเชียงใหม่ให้มาฮานอยวันนี้วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 4 ค่ะ 3 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดเน้นไปที่ 3 รอง 4 เนาะ จับคู่ 30 31 32 39 40 41 42 และ 49 เน้นไปที่ 30 31 32 และ 39 เด้อจ้าเนาะ แนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูด 3 กับ 4 เนาะวันนี้เนาะ ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นไปที่ 3 รอง 4 จับคู่ 30 31 32 39 40 41 42 และ 49 เน้นไปที่ 30 31 32 และ 39 เด้อจ้าเนาะ เอา ได้แล้วค่ะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ สุดท้ายแล้วมาต่อที่ของเซียนอุดรกันค่ะ เอ้า ผิดกัน มาต่อที่ของเซียนอุดร วันนี้เซียนอุดรให้มาฮานอยวิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 8 เนาะค่ะ 1 กับ 8 ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นไปที่ 1 รอง 8 เนาะ จับคู่ 12 13 18 19 83 84 87 80 เน้นที่ 12 13 18 และ 19 ค่ะ นะคะ แนวทางฮานอยแม่นๆ ของเซียนอุดร วันนี้วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 8 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 1 รอง 8 เนาะ จับคู่ 12 13 18 19 83 84 87 แล้วก็ 80 ค่ะ เน้นที่ 12 13 18 และ 19 เด้อจ้ะเนาะ เอา FC เตรียมตัวค่ะ มาแคปหน้าจอเอาทั้งสี่เซียนไปเนาะ เอา FC ค่ะ มาแคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยวันที่ 25 พฤษภาคม 2567 ของสี่เซียนเนาะค่ะ เซียนเชียงใหม่ เซียนโคราช พี่ประหัส และเซียนอุดรเนาะ วันนี้ขอให้ FC ทางช่องเฮงๆ ปังๆ กันทุกคนเด้อค่ะเนาะ แล้วก็แม่เพ็ญก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทั้งช่องเซียนทุกๆเซียนอาจารย์ทุกๆอาจารย์เนาะที่มีน้ำใจต่อน้องคำแพง channel และช่องน้องคำแพง channel ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณหลายๆสำหรับน้ำใจที่ FC ทางช่องแบ่งค่าขนมมาให้คำแพงเนาะ ขอกราบขอบคุณหลายๆจ้า ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆไปตลอดทุกๆวันเด้อจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า